สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนอยู่ที่สวนนะคะ ถ้าใครจะมาก็คือวันนี้ได้เจอแนนที่สวนนะคะทุกคนแนนเข้าสวนนะคะ มาอัปเดตต้นเคลให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ แนนนัด ลูกค้านะคะ ก็จะเปิดรับออเดอร์ส่งออนไลน์ในช่วงหลังสงกรานต์นะคะ แต่ช่วงสัปดาห์นี้ก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ 8 เนาะจนถึงวันที่ 17 สวนเปิดทุกวันนะคะ จนถึงวันที่ 17สงกรานต์ไม่หยุดนะคะ ทุกคนที่ว่างนะคะแล้วก็อยู่ใกล้แนนสามารถมาเลือกซื้อได้ที่สวนนะคะ ตอนนี้แนนทำเคลไซส์เล็กให้แล้วนะสำหรับใครที่อยากได้เคลไซส์เล็กนะคะ ทุกคน ตอนนี้รออนุบาลให้เขาโตนะคะ อันนี้เป็นเคลที่อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ เคลอนุบาลในกระถาง 4 นิ้วแนนขายต้นละ 25 บาทนะคะ หลังสงกรานต์ถึงจะเปิดรับออเดอร์ แต่ถ้าลูกค้ารอไม่ไหวอยากมาเลือกที่สวนมาได้นะ แต่ส่งออนไลน์เรารอ รับออเดอร์หลังสงกรานต์นะคะ ถึงจะส่งออนไลน์ให้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ ต้นเคลนะคะทำไว้เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลย เกือบ 500 ต้นนะคะ แล้วก็เคลไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ สายพันธุ์เวสบูนะคะเวสบูจะเป็นสายพันธุ์ที่สวยมาก ต้นใหญ่ ใบหนา ใบใหญ่หยิก curve ใหญ่นะคะ แล้วก็ความถี่ของใบจะเยอะมากๆนะ กำลังสวยมากนะคะกำลังสวยมาก มาเลือกได้ที่สวนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 17 เลยนะคะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับใครที่สอบถามแนนนะคะ ว่าตอนนี้มีต้นเคลไหมแนนอัปเดตให้ดูกันนะคะ มีเยอะนะคะ อันนี้โรงเรือนแรกนะคะโรงเรือนแรก ต้นกล้ามีเยอะกำลังทยอยนะกำลังทยอยลงกระถางให้นะคะ แล้วก็หลังสงกรานต์นะคะ Scarlet Kale ก็น่าจะโตมากกว่านี้นะคะ ทุกคนถอยก่อนนะ นี่ Scarlet Kale นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อยู่ในกระถาง 10 นิ้วนะคะ อันนี้โรงเรือนแรกนะคะโรงเรือนแรก แล้วก็ ส่วนตัวเด็กเดี๋ยวแนนจะพยายามเก็บน้องลงในกระถางให้หมดนะคะ ตัวเด็กนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวของเราจะเป็นกลุ่มของพริกที่แนนรับออเดอร์อยู่สวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูกันนะต้นใหญ่นะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะทุกคนเนี่ยดูสิ พริกที่สวนของแนนอันนี้แนนจะเรียกเขาว่าพริกห้อยนะคะ ดูนะ เพราะว่า ลูกของเขาห้อยลงมานะคะตัวนี้บอกเลยว่ากินสดนะคะกินเป็นพริกหนุ่มอ่ะที่ยังไม่แก่เอาไปซอยนะคะซอยเล็กๆนะคะแล้วก็ทำพริกน้ำปลาอร่อยมากนะคะเขาจะหอมแบบไม่ได้เผ็ดมากนะคะหรือเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าพริกกลุ่มนี้ออกดอกเป็นช่อแล้วก็หยดย้อยหยาดเยิ้มลงข้างล่างนะคะสวยมากนะคะนี่ค่ะเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะอย่างดกนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยกระถาง8นิ้วแนนขายต้นละ70 บาทที่สวนมีเหลือเท่านี้สำหรับไซส์นี้นะคะเหลือเท่านี้สำหรับไซส์นี้เนาะ อันนี้พริกเหลืองของแนนนะคะพริกเหลืองพริกส้มของแนนนะคะเป็นพริกที่เราทำ น้ำจิ้มหมูอ่ะเอาเรียกว่าอะไรอ่ะหมู น้ำจิ้มหมู หมูพะโล้ ขาหมูนะคะดูสิมองไปนะคะดูนะคะทุกคนในขยายให้ดูนะสุกเหลืองเต็มต้นแบบนี้น่ารักมากนะคะต้นใหญ่มากนะเห็นไหมในขยายให้ดูสีเหลืองส้มนะคะสุกแล้วสีเหลืองส้มอ่ะทีนี้มาดูโรงเรือนนี้นะคะทุกคน มาดูโรงเรือนนี้นะคะโรงเรือนนี้ใครที่อยากได้ต้นโตพร้อมเก็บก็มีนะคะต้นโตพร้อมเก็บของเรานะคะ ใบหยิกๆฟูๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้มีนะคะแต่ต้องมายกที่สวนเพราะว่าอยู่ในกระถาง15 นิ้วนะคะอันนี้จัดส่งให้ไม่ได้นะคะ เคลที่อยู่ในกระถาง10 นิ้วกำลังฟูแล้วสวยแบบนี้เลยนะหลังสงกรานต์สำหรับใครที่อยากได้รอ รับออเดอร์นะคะในช่วงหลังสงกรานต์นะคะก็ต้นก็จะฟูพอดีเลยนะคะอีกประมาณ2 สัปดาห์นะคะอีก2 สัปดาห์ทุกคนอดใจไว้นะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้ต้นเคลแนนไม่เปิดรับออเดอร์เลยนะเดี๋ยวแนนเปิดรับออเดอร์ส่งให้นะทุกคนเนี่ยค่ะสายพันธุ์ West Blue Kale อย่างงามเลยนะคะฟูมากนะคะ West Blue Kale ทำไมถึงเรียกว่า West Blue นะคะเพราะใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้ม curve จะใหญ่ตอนที่เขาอายุอันนี้ประมาณ3 เดือนกว่า ตอนที่เขาอายุ3 เดือนกว่าเขาจะไม่ค่อยหยิกมากแต่ถ้าเขาเข้าสู่4 เดือน5 เดือนแล้วโอ้โหแบบ ใหญ่มากนะคนอันนี้เป็นเคลต้นใหญ่นะคะฟูมากๆเลยอันนี้เกินกระถางแล้วนะคะสวยมากๆเลยตัวนี้แนนน่าจะทำเคลหักเขาก็เลยแตกยอดใหม่นะคะเป็นหลายยอดเลยยังสวยเลยทุกคนเนี่ยค่ะฟูมาก ฟูมากนะคะแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้นะคะอยากได้เคลไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะเอาไปปลูกนะคะ6 นิ้วเชื่อไหม โตขนาดนี้แนนขาย50 บาทสวยมากนะคะสวยมากถ้าเทียบกับหน้าร้อน หน้าร้อนไม่ได้ปลูกผักง่ายๆนะคะ หน้าร้อนค่อนข้างยากค่ะทุกคน โอ้อะไรในมุมนี้คืออะไรนะคะ มุมนี้นะคะ อันนี้เป็นชิโซะนะคะ ที่อยู่ในกระถางเล็กนะคะ แนนให้น้องเอาขี้ไก่มาโรยนะคะ มาโรยด้านหน้านะต้นชิโซะนะแนนเพาะอันนี้เพาะจากเมล็ดทุกคน แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยนี่ขี้ไก่โรยด้านหน้านะคะ scarlet kale ในกระถางเล็กนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาเลือกได้นะคะ ตัวนี้ปลูกก่อนก็เลยค่อนข้างจะแข็งแรงมากกว่านะคะ ต้นละ20-25 บาทนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ก็มาเลือกได้แนนเข้าสวนทุกวันจนถึงหลังสงกรานต์เลยนะคะแนนถึงจะไปต่างจังหวัดทุกคน ถ้าสงกรานต์ก็คือแนนอยู่นี่นะคะ ทุกคน โอเคเนาะหยิกม่วงฝั่งนู้นปลูกก่อนก็ต้นโตเหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะ คือซุ่มปลูกเคลนะคะ ตอนนี้คือซุ่มปลูกเคลไว้นะคะ เพราะว่าหน้าร้อนมันหายากเนาะมันปลูกยาก แนนก็เลยนี่เข้าสวนวันนี้ก็จะมาปลูก scarlet kale มีไหมมีนะคะ อยากได้มาได้เลยนะคะ ขายราคาเท่ากันกับหยิกเขียว ถ้าอยู่ในกระถาง 10 นิ้วแนนจำหน่ายกระถางละ 150 บาท มาก่อนก็จะได้เลือกก่อน ต้นไหนฟูๆก็มาเลือกเอา บางคนชอบทรงสูง บางคนชอบทรงเตี้ย บางคนชอบหยิกหย่อยนะ ส่วนบางคนชอบทรงพุ่มนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ใครชอบแบบไหนเลือกต้นแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างงามเลยนะคะ โอ้โหกำลังออกยอดใหม่ ออกมาหยิกหย่อยเลยนะคะ นี่ก็หยิกหย่อยใบแคบนะคะ ก็จะมีหยิกอ้วนหยิกหย่อยเยอะมากเลยอย่างงามนะคะกำลังฟูเลย อัปเดตให้ดูแล้วนะ อัปเดตให้ดูแล้วนะคะ มาก่อนได้ก่อน ขอบคุณมากมายเลย อายุกี่เดือน 3-4 เดือนแล้วค่ะ 3 จะเข้า 4 เดือน รอหลังสงกรานต์ก็จะครบ 4 เดือนแล้วนะคะ อีก 2 สัปดาห์ ถึงจะส่งออนไลน์นะคะ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้อยากมาเลือกเองมาเด้อ อยู่นะคะ อยู่ ก่อนจะบินนะคะ <laughs> ก่อนจะไปนะคะ หลังวันที่ 17 แนนไม่อยู่นะ แต่ถ้าใครอยากมาแล้วอยากเจอแนนก็คือเนี่ยค่ะ ก่อนวันที่ 17 มาได้ค่ะ ทุกคน ฟูฟูหยิกหยิกใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ปลูกแล้วกินไม่พอนะ อยากได้เอาไปวางไว้ที่บ้านแบบสวยๆฟูๆต้นใหญ่แล้วหยิกหย่อยๆนะคะ หยิกหย่อยๆต้นใหญ่ ๆ ก็มาเด้อ โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้ปลูกผักก่อนนะ เดี๋ยวนั่งปลูกผักรอที่สวนนะคะ ถ้าใครจะมามาได้เนาะขอบคุณนะคะ แจ้งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ